นะแจบ
เอา กูอยู่เทิงสิเด้
เส้นทางเงินล้านตอนที่ 3
ขั้นตอนที่ 3 เที่ยวที่
อันนี้
2
ขี้ไก่แม่นบ่ เอามาฮองพื้น
แม่น
แต่ก่อนนี่ขี้งัวแม่นบ่ครับ
ขี้งัว
เออ มูลสัตว์ มูลสัตว์ ขี้งัวชั้นที่ 1 กบชั้นที่ 2 เป็นขี้ไก่ ล็อตนี้นี่งามแท้
เอามาแต่ฟาร์มไก่อยู่บ้านหนองสามขา โนนคูน ศรีเกษ
เพิ่นบริจาคให้ฟรีบ่ครับ หรือว่าจังได๋เสี่ย
ฟรีๆ ครับ
หุ้น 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 หุ้น
ใจดี
โอ้ หุ้นมาติ
เออ หุ้น หุ้น
เครดิตจัก 6 เดือนบ่
เครดิตจัก 6 เดือน
เอามา 300 กระสอบ ขี้ไก่ ขี้งัวก็เที่ยวก่อนก็ 130 กระสอบ ยังสิไปเอาอีกอยู่ เที่ยวหนึ่ง
แกให้ฟรี คน
ยังบ่พอครับ
ใจดีแท้
โอ้ย คนรอรวมนี่แหละเนาะ
ตอนนี้บริเวณแปลงที่จะปลูก มันครับ ย้ายเตรียมอยู่ในแปลงที่จะปลูกครับ ประมาณ 8 ไร่ พื้นที่ประมาณ 8 ไร่ เอาย้ายไปสิ เตรียมกบ แล้วมาปลูกขั้นตอนสุดท้าย ตัวนี้ไว้ทั้งเลือกครับ เวลากล้วยพุ่นละ 3-4 เดือนผมจะได้กิน
ผมก็ต้องเลี้ยงก็ได้ตัว เพราะว่ามันสิได้ง่ายอยู่แล้ว
รูปหล่อใจดี แกให้ฟรี โอ้
เสี่ยนง รถเสี่ยนงครับ มีหยังบริการได้
ตีเป็นรถรวมไปเลย
รถรวมขน
มีนาเราสิ
ทั่วราชอาณาจักร สามภาคใต้ไปบ่ เขาเหมาไปสามภาคจังหวัดภาคใต้ไปอยู่บ่
ไป
ไปเบิดบ่เงินถึง โอเค ติดต่อเสี่ยนงหน่อยครับ ฝากเบอร์โทรบ่
ฝาก
คิดค่าโฆษณาหน่อย
เอา บอกเบอร์โทรมา
089 0257 119
โอเค ติดต่อเสี่ยนงได้ตลอด 24 ชั่วโมง ยกเว้น โอ้ ช่วงเพิ่นอยู่กับกิ๊ก อย่าโทรหา เอา ครับ ครับ โอเค คลิปนี้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ตอนปลูกบุกพุ่นละครับ ครับ ครับ